ถ้าเราได้โจทย์มาประตูกว้าง เก้าสิบ เซนหรือ แปดสิบ เซนนะ แล้วช่างปูนเขาถามว่าปั้นเฟี้ยมปูนไว้เท่าไหร่อ่ะ อันแรกเลยนะเราก็เอาระยะก่อน ถ้าสมมุติบาน เก้าสิบอ่ะ เราก็เอา เก้าสิบอ่ะเป็นเลขตั้ง ทีนี้เราถอดสูตรกลับนะ เนี่ยเราก็รู้แล้วว่า เก้าสิบ เซนตัวบานนะครับ ตามสูตรเนาะ จากที่เราเคยเอาตรงติ่งเนี่ยลบเจ็ดมิล เราว่าเป็นบวกเจ็ดมิล มันจะมีรอยบากนะครับ หนึ่งฝั่งอ่ะที่เราบากเขี้ยวอ่ะคือฝั่งละสามมิล สองฝั่งเป็นหกมิล เก้าสิบบวก ศูนย์จุดเจ็ด บวก ศูนย์จุดหก เท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดสาม นั่นคือตัดตัวชิ้นบนนะครับ วงกบชิ้นบน มันจะมาเข้าแนวนี้ ถ้าเราจะหาขอบปูน เราก็มาวัดตรงนี้นะ มันได้ ยี่สิบเจ็ด มิล สองฝั่งก็คือ ห้าสิบสี่ มิล บวก ห้าจุดสี่ นะครับ ก็จะเท่ากับ เก้าสิบหกจุดเจ็ด อ่ะ สรุปเราก็ได้ความกว้างบาน เก้าสิบ เซน วงกบชิ้นบน เก้าสิบเอ็ดจุดสาม เคลียร์นอกตัววงกบนะครับ เก้าสิบหกจุดเจ็ด เราก็ไปสั่งช่างปูนได้แล้ว อาจจะเอาสัก เก้าสิบแปด เซน ก็บวกไปสัก หนึ่ง เซนนะครับ ฝั่งละ ห้า มิล หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ เพราะว่าการทำปูนเนี่ยมันคลาดเคลื่อนได้เยอะนะครับ มันสามารถเก็บกาวได้ ก็ลองไปทำดูนะ บางคนถือฮวงจุ้ยเป็นหลักนะครับ ความกว้างประตูต้องเท่านั้นเท่านี้ เพราะฉะนั้นเราคำนวณย้อนหลังนะครับ ไปสั่งช่างปูนได้อีกทีตามนี้เลย